สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับรายการพระเครื่องเรื่องง่ายดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครนะครับ วันที่เสาร์ที่ 13 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของความจริงกับความเชื่อเนี่ยเรามักจะปรากฏอยู่ในศาสตร์ต่างๆโดยเฉพาะพระเครื่องกับประวัติศาสตร์ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรจะ เรียนรู้หรือว่าตรวจสอบ เราก็ต้องใช้หลักแห่งความเป็นจริงข้อเท็จจริงนั้นโดยมองภาพรวมใหญ่นะภาพรวมใหญ่นี่หมายถึงว่าอะไรในกรณีของประวัติศาสตร์เนี่ย นักประวัติศาสตร์มักจะอ้างถึงประเทศเขมรยิ่งใหญ่เขมรโบราณยิ่งใหญ่ นี่คือภาพใหญ่ของประเทศเขมรก่อนนะ เนี่ย มันเป็นวรรณธาตุมันไม่ได้ยิ่งใหญ่นะภาพรวมใหญ่ของเขมรคือหนึ่ง จะต้องมีประเทศเขมรมีประเทศไหม ไม่มี ภาพรวมใหญ่เขมรไม่มีประเทศภาพรวมใหญ่เขมรไม่มีกษัตริย์ ภาพรวมใหญ่ของ เขมรก็คือไม่มีประเทศและก็ไม่เคยมีกษัตริย์ในอดีตดังนั้นเนี่ยเขมรจึง ไม่สามารถจะนำพิสูจน์กษัตริย์และก็ประเทศเขมรที่เคยมีอยู่ในอดีตได้ อันนี้คือความจริงไม่ใช่ความเชื่อ เขมรไม่มีกษัตริย์ เขมรก็ไม่มีอารยธรรมเขมรตัวอักษรเขมรมันมาจากไหน นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาต่อประวัติศาสตร์จะพยายามจะบอกว่ามีเขมรโบราณเป็นอารยธรรมเขมรโบราณเป็นอักษรเขมรโบราณกษัตริย์มันชื่ออะไรประเทศมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันไม่ได้ไปสนับสนุนภาพรวมใหญ่ ถูกไหมฮะ เมื่อมันไม่สนับสนุนภาพรวมใหญ่เนี่ยแล้วมันก็ไปเรียนรู้เรื่องเล็กๆไปย่อยเล็กๆอันนี้ตัวอักษรเขมรมันอันนี้มันเป็นอารยธรรมเขมรมันไม่มีประเทศ เขมรไม่มีประเทศเขมรไม่มีกษัตริย์จะไปสร้างอารยธรรมยิ่งใหญ่ได้อย่างไร จะไปสร้างตัวอักษรขอมที่เขาคิดว่ามันเป็นอักษรเขมร ได้อย่างไร เพราะมันบิดเบือนขอมไงนักประวัติศาสตร์ชาติไทยบิดเบือนขอมให้เป็นเขมร แล้วก็คิดว่ามีกษัตริย์เขมรมีประเทศเขมรมีตัวอักษรใช้ หากแต่เราใช้ความเป็นจริงแล้วนี่เขมรเป็นทาสวรรณทาสเป็นผู้รับใช้ในเมืองพระนคร นะก่อกบฏแล้วก็ให้พระเจ้า รามันที่9คือพระเจ้าอู่ทองกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่หลังจากนั้นเป็นเริ่มปฐมบรมกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาแต่ก่อนหน้านี้ปกครอง นครวัดนครธรรมหรือเราเรียกว่าเมืองพระนครมาก่อนนะ ท่านก็สืบทอดเชื้อสายมาจาก ชัยวรวรรณที่8ก็ไม่เห็นมันจะซับซ้อนอะไรเลย เขมรมันก่อการกบฏในเมืองพระนคร แน่นอนท่านก็ต้องลี้ภัยออกมาก่อน นะก่อนที่จะกลับเข้าไปตี เมืองพระนคร ตีเขมรกบฏนะที่เมืองพระนครใน4 ปีให้หลัง นั่นคือตะซอกปะแอมหรือที่พระองค์ตั้งชื่อให้ว่านายแตงหวาน ดังนั้นเนี่ยเขมรเนี่ยจะมี ไอ้เจ้าเมืองชั่วคราวนะเจ้าเมืองกบฏ เจ้าเมืองทาสกบฏเขมรอยู่คนเดียวชื่อตาซอกปะแอม หรือแตงหวานหรือที่จะ ใส่ยศใส่นามให้เป็นพระเจ้าแตงหวานนั่นแหละนี่มันเขมรกบฏ นะยึดเมืองพระนครไปได้4 ปี นะคศ1336ถึงคศ1340ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องแยกภาพรวมให้ออกเขมร ไม่มีประเทศเขมรไม่มีกษัตริย์เขมรไม่เคยได้สร้างอารยธรรมโบราณอะไรนะ4 ปีที่ยึดเมืองไป แล้วก็ นักประวัติศาสตร์เราเนี่ยจะแยกเขมรกับกัมพูชาออกจากกันไม่ได้ เขมรน่ะเป็นพวกทาสเป็นพวกวรรณะผู้รับใช้ในเมืองพระนครนะ แล้วก็มีคนหนึ่งก็คือกัมพูชากัมพูชาเนี่ยจะชื่อแบบสยาม เป็นพวกสยามเป็นเจ้าเมืองพวกสยามนะ บรรพบุรุษของเจ้านโรดมศรีหนุเป็นเจ้าเมืองกัมโพช เป็นขอม เจ้าเมืองพวกสยามขอมเป็นตำแหน่งเจ้าเมืองนะปกครองเมืองกัมโพชอาณาจักรกัมโพช นะมีฐานะเทียบเท่า ผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบันมิได้มีฐานะเป็นกษัตริย์ประเทศราชนะ เพราะว่าในใต้ดินแดนอุษาคเนย์ใต้ทะเลจีนใต้ดินแดนอุษาคเนย์นี้มีประเทศเดียวที่จีนและต่างชาติที่เดินทางผ่านมา กล่าวถึงสยามประเทศ กล่าวถึงอ่าวสยามไม่มีหรอกอ่าวเขมร ขึ้นนะไม่มีหรอกอ่าวกัมพูชาใต้ดินแดนแถบนี้ไม่มีประเทศใดนอกจาก สยามอ่ะแล้วประเทศสยามกินดินแดนไปถึงตรงไหน ดินแดนสยามกินดินแดนทางใต้เนี่ยตั้งแต่ฟิลิปปินส์บางส่วนจรด อินเดียในปัจจุบัน ด้านเหนือขึ้นไปยันทางสายไหม12 ปันนา12 จุไทยเมืองคุนหลุนเมืองคุนหมิง นั่นแหละ ขุนมิ่งขุนหลวงนะไปทางนั้นคุณไปดูบ้านเรือนใน12ปันนาไม่ได้สร้างแบบจีนเพราะมันเป็นของสยามเขายังพูดภาษาไทยได้เพราะเขาเป็นพวกสยามนะ ก่อนที่จีนจะย่องย่องมาดอดทุบออกไปนะคนพวกนี้เป็น สยาม ในขณะเดียวกันนะ อารยธรรมที่สร้างบ้านแปลงเมืองของในเมือง12จุดไทย12ปันนาหรือว่าคุณหลุดคุณหมิงอะไรพวกนี้ ไปดูลักษณะบ้านเรือนของเขาดิเป็นแบบทรงไทยนะเป็นพวกไทยยกสูงยกพื้นสูงนะไม่ได้สร้างเป็นหลังคาแบบคนจีนคุณรู้ไหมหลังคาแบบคนจีนเป็นยังไงเป็นกระเบื้องเรียงตัวต่อๆกันแบบนั้น การหิมะการอะไรพวกนี้12ปันนาไม่ใช่ แสดงว่าคนละพวกคนละเผ่าพันธุ์กันนะทีนี้ เมื่อยูนานหรืออะไรพวกนี้นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราโดนยึด อารยธรรมต่างๆที่มันไปอยู่ในเมืองในจังหวัดใน ดินแดนที่เป็นของสยามอ่ะมันก็ตกค้างอยู่อย่างนั้นเพราะวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนมันไม่ได้ตายไปด้วยไงมันจะสืบทอดต่อเนื่องกันต่อมานะเป็นต้นว่าประเพณีสงกรานต์ นะเราอาจจะเจอในเมืองของ12ปันนานะ แล้ววันหนึ่งมันเป็นของจีนจีนก็อ้างว่ามันก็เป็นอารยธรรมร่วมของเขา นึกออกไหมโอเค ตามนี้นะ ลอยกระทงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่มันเป็นประเพณีของสยามเพียงแต่ว่าวันนี้มันได้ถูก อยู่ในความครอบครองของประเทศเกิดใหม่ต่างๆที่แยกหรือยึดไปนะ มันก็เป็นแบบนั้น นะ ดังนั้นเนี่ยใต้ทะเลจีนใต้ก็ไม่มีประเทศอะไรประเทศที่เกิดใหม่เห็นไหมมันมีประเทศที่เกิดใหม่ไง โดยไอ้พวกอังกฤษพวกฝรั่งเศสพวกฮอลันดาหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็มาแยกแยกแยกไป นะแยกแย่งลุมถึงเขาเรียกว่าลุมถึงดินแดนเหล่านั้นเป็นประเทศเกิดใหม่ซึ่งแต่ก่อนเดิมทั้งหมดนี้ มันเคยเป็นจังหวัดพันจังหวัดของสยามมาก่อน ทั้งนั้นแหละ แล้วก็อย่างบรูไนมั้ง บรูไนเนี่ยต้องการแยกออกไปอีกจากมาเลเซีย นะต้องการเป็นรัฐอิสระหรือเป็นประเทศ ใหม่นะ บรูไนนี้ก็เลยไปขอ น่าจะเป็นบรูไนน่าจะไปขอความช่วยเหลือจาก ควีนอลิซาเบธที่2ให้เข้ามาปกป้องโดยการส่งนู่นส่งนี่ไปบรรณาการ เพื่อตอนนั้นมาเลเนี่ยยังอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนะ นั่นแหละบรูไนถึงแยกตัวออกไปเป็นประเทศเกิดใหม่บรูไนได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะประเทศบรูไนนี่แหละ นะไปขอความอยู่ในอารักขาของอังกฤษแล้วก็แยกตัวออกไปเป็น ออกจากรัฐมาเลเซียเป็นประเทศเกิดใหม่นะ มีกษัตริย์ปกครองประเทศของตัวเองส่วนมาเลเซียเนี่ยมันก็เป็นรัฐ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 เหมือนที่บอกว่าเป็นเมือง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 เป็นจังหวัดจังหวัดจังหวัดเคยเป็นอย่างนี้ของสยามมาก่อน แล้ววันนี้เขาก็รวมรัฐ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 ต่างๆกันแล้วก็แต่งตั้ง หัวหน้ารัฐแต่ละรัฐเนี่ยขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุดจะบอกว่าเป็นกษัตริย์ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าเขาจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเป็นกษัตริย์ในหมู่รัฐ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 แบบนั้นนะไม่ได้เหมือนกับสยาม กษัตริย์จะอยู่เหนือสุดแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตาม การสืบทอดสันตติวงศ์เท่านั้นนะ ส่วนเขมรไม่มีประเทศนะลาวก็แยกออกไปจากสยามประเทศที่เกิดใหม่ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งอินเดียด้วยนะใครบอกว่าอารยธรรมในเขมรทั้งหมดเป็นของอินเดียเนี่ยคิดใหม่ อินเดียไม่เคยมีประเทศนะเพิ่งเกิดประเทศหลังยุคล่าอาณานิคมนะ และสมัยก่อนอินเดียอยู่นะ อินเดียอยู่ภายใต้การปกครองของ สยาม ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยาม ไว้นะ เฮ้ยอินเดียมันใหญ่กว่าประเทศไทยโอ้ยนั่นแหละประเทศไทยใหญ่กว่าอินเดียเยอะตอนนั้นนะ ประเทศไทยมีพันเมืองพันเมืองได้ประกอบด้วยอินเดียทั้งประเทศเลยนะตอนนี้นะประกอบทั้งประเทศ ใต้อุษาคเนย์หมดเลย เนี่ยในสมัยนั้นไม่มีใครใหญ่กว่าสยาม นะตอนนี้เห็นไหมพอไอ้พวกที่ เราก็โดนตัดแขนตัดขาพอเราโดนตัดมาเลปุ๊บหลุดหมดเลยทางนู้นก็หลุดทางสิงคโปร์ก็หลุดถูกป่ะ แล้วมันไอ้อังกฤษมันก็ฉลาดมันก็แหมนะซูเอียกับอินเดียไอ้พวกรัฐต่างๆเหล่านั้นน่ะ พา ทหารอินเดียมาตีไทย ไทยเนี่ยเมื่อมันเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราปกครองมาอยู่นานมากแล้วเราก็ไม่รู้เท่าทันประวัติศาสตร์ไงเราไม่รู้จะไล่ประวัติศาสตร์ให้มันถูกต้องยังไง เดี๋ยวว่าแต่ในสมัยรัชกาลที่5เลยนะ สมัยปัจจุบันเนี่ยนักประวัติศาสตร์ยังบางคนยังแยกเขมรแยกกัมพูชาไม่ออก พูดเรื่องประเทศเขมรมันคนเขมรทั้งนั้นแหละไม่ใช่ประเทศ เขมรไม่มี คนเขมรมีแต่คนสัญชาติเขมรไม่มี กษัตริย์เขมรไม่มี อ้าวแล้วที่เขมรนั่นน่ะไม่มีประเทศเขมร อ้าวแล้วกษัตริย์ที่ครองอยู่เขมรไงก็มันไม่มีประเทศเขมรมันจะไปบอกว่ามีกษัตริย์เขมรได้ไง กษัตริย์นั่นคือกษัตริย์กัมพูชากัมพูชามันมาจากอาณาจักรกัมโพช เป็นขอมเป็นเจ้าเมืองพวกสยามไม่ใช่พวกเขมรนะทำไมอ่ะแล้วมันเป็นเขมรไม่ได้ไงไม่ได้เป็นเขมร เป็นสยามทุกวันนี้ก็ยังเป็นจังหวัดของสยาม ไม่เป็นประเทศเกิดใหม่กัมพูชานะและพระราชทาน แล้วโดนถูกปล่อยนะรัชกาลที่5ยังพระราชทานแค่ฉัตร5ชั้น ตาม ประเพณีดั้งเดิม ก็พระราชทานฉัตร5ชั้นในฐานะเจ้าเมือง นะฝรั่งเศสเนี่ยมันก็จะไปบีบเราอ่ะไปตัดตรงนู้นตรงนี้ตัดตรงสันเขาสันปันน้ำ เขาพระวิหารอย่างงู้นอย่างนี้ไป นี่มันดินแดนกูทั้งนั้นเลยมึงก็แหม เจ้าที่เจ้าการขึ้นมา และเราก็ดันไปยอมรับ แผนที่ก็ดีหรืออะไรก็ดีตรงนั้นก็ของไอ้ฝรั่งเศส แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสร้างความชอบธรรมได้ว่าไอ้ฝรั่งเศสมันไม่ชอบธรรมนะ หลักฐานในการสถาปนากษัตริย์ไม่ใช่ไม่มีสถาปนาเจ้าเมืองเหมือนเดิมเพราะกัมพูชาเป็นจังหวัดของสยาม นะ ไม่เคยเป็นประเทศนี้พอไอ้ มันไอ้แล้วทำไมเขมรนะมันเรียกเขมร คือเราต้องย้อนอดีตไปนิดนึง ย้อนไปอดีตตรงที่เมืองพระนครน่ะ มันมีทาสเขมรเนี่ยที่ถูกกวาดต้อนมาน่าจะแถวจากอินโดนีเซียนะ กวาดต้อนมาแล้วก็มาใช้แรงงานในเมืองพระนครมันมีอยู่4เท่าของ กษัตริย์แล้วก็ ข้าราชบริพารทหารวังชาวสยาม1 ต่อ 4นะทาสมันมีมากกว่า4เท่า แล้วด้วยความที่มันถูก เยอะไงคนมันเยอะ 400,000 คนในกที่ ภายในวังของกษัตริย์สยามพระเจ้าชัยวรมันที่9เนี่ยคือพระเจ้าอู่ทองเนี่ย มีจำนวนคนสยามอยู่แค่ 100,000 คน ไอ้พวกนี้มันก็คงคิดว่าเรามีอยู่แค่นี้แหละ มันก็เลยก่อกบฏภายในเมืองพระนคร